ต้นกำเนิดหลายๆพ่อพันธุ์ใหญ่ๆนี่ซื้อหยังเว้าสู่พี่น้องฟังในเนี่ย
เจ้าเทอร์โบปายนวม มหานคร นครหลวง
นครหลวง
เป็นหนึ่ง
อันนี้คือควายจากเฮา
ครับ
เบิ้งความสูงไอ้นี่ดำร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องนี่ที่บอกสู่ฟังพูดนะอ๋อมองนี่เขาอยู่อยู่ใสครับฟาร์มเฮียนี่
บ้านศรีวิซา
บ้านศรีวิซา
ครับผม
ตำบล
ตำบลห้วยยาง
ห้วยยางอำเภอเมือง
อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
ต้องถามสิอาณาจักรเฉพาะควายนี่จักโตเฮีย
ครับ ก็แม่พันธุ์ก็สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าโตนี่สิบเก้าโตหรือสิบเอ็ดโต
ก็รวมทั้งหมดก็เกือบสามสิบตัวนี่แหละ
โอ้
รวมทั้งแม่ทั้งลูกครับ
สามสิบโต จักปีพี่ว่าสู่พี่น้องฟังนี่เอาตั้งแต่เห็ดงัวเห็ดควายมานี่
โอ้เลี้ยงแต่ปีสี่สองคนละครับ
ปีสี่สองโอ้เศร้ากว่าปีแล้วจ้ะ
ครับ
อยู่ที่นี่คือมีแบบต้นกำเนิดหลายๆพ่อพันธุ์ใหญ่ๆนี่ซื้อหยังเว้าสู่พี่น้องฟังในเนี่ย
โอ้ก็มีหลายตัวอยู่
มีตัวใดแน่
เจ้าเทอร์โบ
เจ้าเทอร์โบ
ปายนวม
ปลายนวม
มหานคร
มหานคร
ควายชุดใหญ่ได้นี่เบ้าถึงนครหลวง
นครหลวง
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือควายจากเฮ้า
ครับที่ผมบีด
บิดออกไป
ครับขายให้เขา
แล้วประประจำของเฮ้าอยู่นี่คือ
นครหลวงครับ
นครหลวงครับพี่น้องบ่ให้เสียเวลาไปเบิ่งเลยครับพี่น้องไปสูงจักเมตรยาวจักเมตรน้ำหนักจักตันเฮีย
โอ้สูง สูงสูงกับเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าได้อยู่กับข้างหลังแต่ข้างหน้ามันก็ขามันโค้งก็เหลืออยู่ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้านี่แหละครับ
อืมน้ำหนักเฮีย
โอ้ตันกว่าอยู่ดอกครับ
กับเขากับน้ำเขาจังไดนี่ให้ยาให้หยังเขาจังไดนี่
ก็ให้ยาให้อาหารข้นค่ะ
โอ้นี่คืออาหารข้นของทางฟาร์มตักหนึ่งนี่ปักมาจากโลเครื่องโลหรือกิโล
ค่ะค่ะ เกือบโลค่ะแต่บ่ฮอดโลค่ะ
เกือบโล
ให้ให้บ่หลายค่ะ
ให้
ให้ให้เสริมค่ะบ่แม่นหลักหลักคือหญ้าครั้งเดียวค่ะ
ให้จักเทือ ตอนเช้าเทือเดียว
เช้าแล้วก็แลงกันนิดนึงค่ะพอพอเรียกน้ำย่อยค่ะ
อืม แล้วบัดนี้เขากับมียาให้จังได
หญ้าก็ให้อย่างนี้แหละค่ะก็ให้ฟางค่ะแม่นค่ะ
โอ้เขากับตาให้จังไดเช้าแรงเที่ยง
หญ้าในเช้าแลงค่ะ เพราะว่า
ยาเช้าแรง
แม่พันธุ์เฮาสิเน้นหญ้าเป็นหลักค่ะ พอหนึ่งมันเกี่ยวกับการผสมผสมติดง่ายค่ะ
อืม ถ้าเขากินยาเขียวนะต้อง
แม่นค่ะ
ต้องใช้กิน
หญ้าฟางค่ะ
อ๋อ
เป็นอาหารของสัตว์ แต่ว่าอาหารนี่แค่เสริมค่ะ
เขาดื้อเขาส้นเขายังบ่
บอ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 ครับมา
บ่เขาไปจับไปบายได้
ได้หมดครับ
อุ้ยไปขออนุญาตเขาบายแน่เดี๋ยวเฮีย
โอ้เข่ากันแรงครับ
มามามา เบิ้งความสูงไอ้นี่ดำร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องนี่ที่บอกสู่ฟังพูดนะอ๋ออันนี้อายุจักปีเฮียนี่
สี่ปีห้าเดือนครับ
ปอดสี่
หกเดือนนี้
สี่ปีห้าเดือนอืมถามอีกนะครับเนี่ยเราเวลาเขา มีพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจ มาเอาน้ำเสื้อเฮานี่
ก็
ขายจังใดเป็น
ขายเป็นชุดชุดละห้าพัน
ชุดละห้าพัน
สิบสองโดส
โอ้นั่นแปลว่าถ้าเอาไปห้าพันนี่ผสมได้สิบสองตัว
ถูกต้องแต่ว่ามันก็อยู่ที่ติดหรือบ่ติดน้ำอันนี้
แล้วบาดนี้จังสี่นี่เขาเดือนหนึ่งเฮียออกจักโดดจักหยังบอกเดี๋ยวว่าเฮีย
ก็ บ่ค่อยได้รีดปานใดครับเพราะว่าครับ
<laughs> บ่ค่อยได้รีดเขาก็ต้องบำรุงเขาด้วยเนาะโอ้
รีดมามือวันที่สามนี่ก็หมดล่ะ
วันที่สามจักโดดเฮีย
ได้สามร้อยสิบโดดหมดล่ะถือว่าผมเอาหน่อยเด้บ่ได้เอาหลายเข้มข้นครับ
ปาดพี่น้องเที่ยเดียวสามร้อยโดดเอาคูณเอาเด้อครับพี่น้องสามร้อยคูณห้าร้อยเด้เนาะถ้าตีเฉลี่ย
ครับมันก็ถั่วเฉลี่ยสั้นแหละครับเขาไปขาย
ปา ดพี่น้องเอากะวายุเป็นอย่างพื้นขึ้นเลี้ยงง่วงควายไงรายได้เกิดจังสี่นะพี่น้องเด้อเอาผู้ใดสนใจกับแวะมาครับเลิศสกลฟาร์มเจบอกผมฟังเลยว่าเขามีโรคมันต้องมีแหละไหม
ก็มีอยู่ค่ะเฮาฉีดวัคซีนปีละสองเทื่อหนึ่งปากเท้าเปื่อย
มีหยัง อ๋อเขาฉีดวัคซีน อ๋อปีละสองเทื่อ
แล้วก็ข้อบวมค่ะ
คอบวมเขาฉีดวัคซีนเขานำ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันก็มีโรคของสัตว์อยู่แล้วแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดวัคซีนค่ะแต่ควายนี่มันทนทนกับน้ำเนาะค่ะเนาะ
ทนน้ำทนฝนทนโลกเลยเนาะกินงาโอ้โห
ค่ะแล้วก็มันกินง่ายค่ะกินง่ายคือมันกินหญ้าหญ้าน้ำมันก็กินแต่งัวมันสิบ่บ่กินหญ้าน้ำค่ะ
เอาค้างไปจังสี่บอลหรือว่าเขาปล่อย
ตื่นเช้าเฮาก็ปล่อยเข้าไปแทเล่มแสง
มือนึง ตื่นเช้าเขาปล่อยไปไม่สวนหญ้าของเขา
ค่ะเฮาก็ปล่อยแทเล่มค่ะ
เออแล้ว
พอมันได้ออกกำลังกายแหน่
โอ้แล้วจากนั้นเขาก็จังไรเขามา
ค่ะเก้าโมงสิบโมงเฮาก็เอาเข้าค่ะแล้วก็บ่ายสองเฮาก็ปล่อยอีกเทื่อนึงค่ะแล้วก็สี่โมงก็เข้าค่ะ
อืม อ๋อปล่อยสอง ก็เข้าโอ้โห
คือควายพวกนี้บ่ค่อยตากแดดหลายดอกค่ะเพราะว่าแค่ให้เดินเหมือนเราไปออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ
เปิ่น ให้ออกกำลังกายแน่นะครับ พอดพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวยังไงขนาดแม่พันธุ์
ค่ะ ตัวนี้แฝดเด้ค่ะ
ตอนนี้เฮ้ย
ลูกแฝดค่ะแฝด
เดี๋ยวตัวนี้ออกลูกสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ปัด
แฝดหญิงค่ะปลายฝนต้นหนาวค่ะ
ควายแฝด ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องปัดแม่พันธุ์กับตัวบักไงครับพอกับนครหลวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้โอ้ย <laughs> ขนลุกครับพี่น้อง
ค่ะ
มึงอันนี้จักเดือนจักปีนี่
แปดเดือนกว่าค่ะ
แปดเดือนกว่ายังบ่พอปีได้พี่น้องนี่เกิดโดยทำมันเองเป็นพันธุกรรม
ค่ะ พันธุกรรมค่ะพันธุกรรม พ่อเขาก็ต้องมีมีแฝด
มีพันธุกรรมแฝดด้วยมันจังสีได้เนาะ
แมนค่ะมันมันถึงได้แฝดแม่นบ่ค่ะ
โอ
แม่เขาก็เป็นเป็นเป็นลูกคอกเลยค่ะตัวนี้เป็นลูกของอ่าบัวขาวควายเก่าค่ะเฮานะเดี๋ยวนี้อืยู่กับไอรินค่ะไอรินฟาร์มบัวขาวให้ลูกดีค่ะ
้ บัวขาวอ ม ควายงามนี่สิแตกต่างครับควายบ้านควายอื่นคือจังไดก่อนนะครับ
ควายบ้านก็บ่ได้แตกต่างกันดอกค่ะแค่ความสูงความใหญ่โตซื่อๆค่ะควายบ้านเฮาก็เป็นควายคือกันควายนี่ก็เป็นควายแต่ว่าที่แตกต่างก็คือความสูง
อื ม ครับ ความสูงความใหญ่
เนื้อ ความยาวค่ะ
อ
หนาเลิกค่ะ
ม สังเกตพี่น้องเมืองกีบเพิ่นนี่ใหญ่ขนาดได้ขาใหญ่
ค่ะ ลูกนครหลวงค่ะขาสีใหญ่ๆค่ะ
ตัวนี้เก้าเดือนกว่า
ค่ะ
นะครับ พี่น้องโอ
อัน้นี้
อันนี้ก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในอนาคต
ค่ะ
ผมถามเนี่ยว่าปีหนึ่งนี่มัน ให้ลูกจังไดเอาควายนี่เอา ปีละโตบ่
ควายมันท้องสิบเอ็ดเดือนเด้อค่ะ
ท้องสิบเอ็ดเดือนมันก็แปลว่าปีหนึ่งมันสิได้เทื่อหนึงได้ตัวหนึ่ง
ปีครึ่งพุ่นล่ะค่ะคันมันผสมช้า
ปีครึ่ง พี่น้องนี่คือ ความสำเร็จของผู้เฮ็ด ควายงามนะครับ พี่น้องเลิศสกลนคร สมมุติว่ามีพี่น้องสนใจนี่ อยากเข้ามาศึกษาดูงาน
เชิญเลยครับ
อยากเข้ามาเบิง
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเด้อครับ พี่น้องเด้อเอาสมมุติว่าพี่น้องอยากเข้าไปเบิง อ่าแบบมาไก่มาบ่ได้เนาะ
ค่ะ
มีช่องทางที่บอกพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าไปเบิงในไสอยากไปเข้าไปชมผลงานมีเพจมีหยังบ่มี
อ๋อ
Facebook บ่ Facebook เนี่ยซื้อหยังก็เฮ้อ
เลิศสกลฟาร์ม
เลิศสกลฟาร์มนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เบิงนะครับ ก็เข้าไปเบิงผลงานเฮียกะสิตอบที่ทักทายมาหรือว่าสิโทรมาก็ได้เนาะเฮียเนาะ
ค่ะ
นะครับให้เบอร์โทรพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบอกอ๋อสมมติอยากได้นำเสื้อครับเบอร์โทรครับครับผม
เบอร์โทรค่ะ ของเฮียเด้อค่ะเด้อศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆครั
สวัสดีค่ะ
บผม